สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ในช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวนะครับ จะมาบอกให้ฟังครับเป็นเรื่องที่แบบ ผมบ่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลยนะครับ คลิปนี้ เรื่องนี้นะครับ ผม ตอนแรกผมไม่อยากเล่านะครับนะมันเป็นเรื่องของครอบครัวลูกสาวนะครับ นะมันเป็นเรื่องที่แบบ ผมบ่คิดบ่ฝันเลยว่า คนอย่างพ่อเอกนะครับ จะกล้าทำแบบนี้กับแม่หน่อยนะครับ นะ ผมก็บ่เคยคิดเคยฝันเลยเด้ว่า พ่อเอกเพิ่นถึงขั้นนี้เลยบ่ครับ นะ กล้าใส่แม่หน่อยล้างรถได้จังไหนพี่น้อง นะครับ พ่อเอกนี่นะกล้าใส่แม่หน่อยล้างรถนะครับ นะเป็นยังคือว่าสั้นครับพี่น้อง พอดีครับพ่อเอกเพิ่นลงคลิปครับเมื่อวานนี้เนี่ยลงคลิป ล้างรถครับล้างรถคนล้างรถก็บ่แม่นผู้ใดไก่ผู้ใดไก่ปานไหนครับพี่น้อง <laughs> เป็นผู้ใดไก่นะครับแม่หน่อยครับนะ พ่อเอกใส่แม่หน่อยล้างรถพี่น้องนะครับ นี่ คลิปนี้ครับ นะ ผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งครับ เบิ่งทางไหนดี นะครับผู้ใดบ่ฮู้จักว่าเบิ่งทางไหน นี่ครับ นี่ฮะ เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ แฟนเพจนะครับ พิมพ์หาได้เลยครับ ผู้ติดตามต้อง 180,000 เท่านั้นนะครับจะเห็นคลิปนี้อยู่ช่องอื่น ที่บ่แม่นช่องนี้นะครับ บ่ต้องไปกดไลค์ให้มันนะครับ นี่ช่องที่ต้องมากดไลค์อยู่ตรงนี้ครับ ต้นฉบับก็อยู่ตรงนี้นะครับเพจจริงนะครับ 180,000 ผู้ติดตามนะครับ ถ้ามีช่องชื่อแบบนี้นะครับ อีกช่องหนึ่งที่ไม่มีผู้ติดตามถึง 180,000 คน อันนั้นคือช่องปลอมนะครับบ่ต้องไปกดไลค์บ่ต้องไปกดแชร์ให้มันนะครับ มันคือช่องปลอม นะครับ มันคือช่องปลอม แอบอ้างครับ แอบอ้าง เนาะแอบอ้าง อย่าไปกดติดตามให้มันเด้อพี่น้องนะครับได้ลงไว้เป็นคลิปล่าสุดเลยพี่น้อง เป็นคลิปล่าสุดนะครับ นี่โฟกัสตรงนี้ครับ โฟกัสตรงนี้ นะครับ โฟกัสตรงนี้นะครับ โฟกัสอีหยังป้ายทะเบียนครับ ผมสิเว้าอันนึงให้ฟังพี่น้องครับ ผมเคยสังเกตมาหลายรอบแล้วครับ เวลาพ่อเอกเพิ่นถ่ายคลิปหรือถ่ายอย่างก็แล้วแต่นะครับ เวลาเพิ่นถ่ายติดป้ายทะเบียนแบบ เจาะจงว่าสิเป็นป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับ มันมัก สิมาพี่น้องอีหยังสิมาครับ เลขสิมานะครับ ผมเคยสังเกตแล้ว นะครับ ก็สังเกตแล้วผมเอะใจว่าเบิ้งไม่ใช่ออกอีหลีมันก็มาอีหลีพี่น้องมันมาอยู่ใน4ตัวนั่นแหละ นะครับแล้วเลขของทะเบียนคันนี้ครับออกบ่อยมาก นะครับและวันนี้เหมือนจะมีเพื่อนบ้านด้วยนะครับนะ <laughs> มื้อนี้นะมันเป็นคลิปเหมาะเจาะดิพี่น้องลองมึงเด้อนะครับนะอย่าไปหลายเด้อพี่น้องอย่าพากันหนักเด้อนะครับเบาๆกันแน่นะครับอันนี้เป็นแค่ขอสังเกตผมซื่อๆนะครับ ซึ่งคลิปมันมาในช่วงนี้พอดีครับคลิปมันมาในช่วงนี้พอดีผมก็อดคิดบ่ได้เนาะนะครับนะผู้ใดสิตามก็ไปตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> นะมันเป็นคลิปน่ารักน่ารักของครอบครัวครับนะ ซัมเมียนี่บอกคำเดียวเท่านั้นละเพื่อนว่าพ่อเอกนะซัมเมีย บอกคำเดียวเท่านั้นละนะครับ เนี่ย ดูสีหน้าแม่หน่อยในคลิป ในภาพนี้ครับนะ ถ้าเกิดมื้อนี้นะครับบ่มีการเคลื่อนไหวในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับแสดงว่าพ่อเอก น่าจะไม่ค่อยสบายครับ บ่สบายย้อนหยังกันนะที่รู้เนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ไม่ทราบว่าตอนนี้พ่อเอกยังอยู่ดีอยู่ไหมนะครับ โอ้พ่อบ้านใจกล้าเนาะนะนายกสมาคมพ่อบ้านใจกล้านะครับพ่อเอก <laughs> ยกตำแหน่งนี้ให้เลยนะครับ ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักของครอบครัวนะครับก็มีลูกสาวนะลูกสาวก็ยืนหัวเตินหัวเตินอยู่ข้างรถนั่นแหละนะครับนี่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย <laughs> คนถือใจร้ายลูกสาวนะครับถือใจร้ายคนกดไลค์ตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนะครับคนกดไลค์เป็นหมื่นคนคอมเมนต์ก็เยอะครับคนคอมเมนต์ก็เยอะนะพ่อเอกยังปลอดภัยดีไหมอย่ามาคอมเมนต์นะครับนะผู้จัดการมาเดียวกับมาคอมเมนต์ครับนะใครกล้าใช้แม่หน่อยล้างรถนี่ <laughs> นะครับ มีแต่คนเขามาหัวครับเห็นว่ามีแต่มวลไปหนาครับพี่น้องมีแต่มวลไปหนา เจลำพันธ์กับมาครับเจลำพันธ์กับมานะครับ พ่อเอกคือเว่าคอยแท้จ้าเพิ่นว่า <laughs> เนี่ยบอสโจกันยังมานะบอสโจก็มาคอมเมนต์ครับอัญญะว่าซั่นเพิ่นว่า นะ แม่ฮักบุรีรัมย์ก็มาคอมเมนต์ครับคอยมักคอนเทนต์นี้ว่าซั่น ให้ดี ให้ดียอดเยี่ยมสุดในรอบปีอีหลีครับคลิปนี้ดีครับเป็นคลิปน่ารักน่ารักมากครับนะม่วนครับเป็นคลิปเบิ่งละม่วนเราฮาครับ เบิ่งละม่วนเราฮาเว้ยผู้ใดเบิ่งเราเครียดกัน บ่ต้องเบิ่งดอกพี่น้องนะครับ คลิปม่วนคลิปฮาน่ารักน่ารักปานนี้เบิ่งเราเครียดจักสิว่าจังไดเนาะ
อะ
<laughs> ผมเบิ่งผมก็หัวนี่พี่น้องผมก็ยังแชร์อยู่ครับเมื่อคืนนี้ นะ นี่จบคลิปนี้พ่อเอกได้มองนอนไหมล่ะเชื่อนี่ผมว่าสั่นแต่ละคนนะครับ
อะ
ทีมพ่อบ้านอยู่ไหนครับทีมพ่อบ้านใจกล้านะครับนะช่วยพ่อเอกด้วย <laughs> นะครับนะถ้าวันนี้ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวจากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับนะต้องสอบถามไปที่แม่หน่อยนะครับ ว่าได้ทำอะไรพ่อเอกหรือเปล่านะครับ โอเคครับเป็นอย่างที่ในคลิปนี่เพิ่นคือได้ล้างรถได้เซ็ตรถนะครับ เนื่องจากเมื่อนี้ลูกสาวได้เข้าโดมครับ เข้าโดมสิเดินทางธรรมดาแล้วก็ต้องมีการเซ็ตรถล้างรถกันแน่นะครับฝนต่อฝนตกมันเปื้อะมันเปื้อนก็เซ็ตออกแน่นะครับมันจะเป็น ทั้งหน้าป้ายทะเบียนนะครับแม่หน่อยก็ถูอยู่แต่ทั้งหน้าป้ายทะเบียนนะบ่แม่นสิมาอีหลีบ่พี่น้องนะครับนะ ก็แล้วแต่ดวงกันเด้อนะครับ นอกจากลูกสาวจะไปโดมแล้วนะครับ หลังจากปฐมนิเทศเสร็จมื้อนี้นะครับนะก็ต้องรอติดตามเบิ่งเพิ่นสิมีคลิปอิหยังออกมาจากทางสาวน้อยบ่แน่ๆผมว่ามีไลฟ์สดครับ ให้ผมเดาโลดนะครับ ผมเดาแบบ ความเป็นไปได้ครับ เพราะปีที่แล้วเหมือนก็จะมีไลฟ์นะครับ ในการปฐมนิเทศ ชี้แจงรายละเอียดต่างๆกฎระเบียบทั้งวงนะครับ ให้ทั้งแดนเซอร์ทั้งศิลปินต่างๆ ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าได้รับรู้รับทราบนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องขององค์กรเพิ่นนะครับก็รอติดตามชมครับ หลายช่องแน่นอนครับมื้อนี้นะครับ ตาเปียกตาจื้นพลมุเจ้านะครับ เบิ้งให้มันไหวหันชาร์จแบตให้มันเต็มเหมือนพวกเจ้า นะครับ หลังจากปฐมนิเทศเสร็จนะครับ ลูกสาวก็ต้องได้เบิ้งรถพ่อเอกก็ต้องได้พาลูกสาว แล่นลงมากรุงเทพอีกครับ เพื่อที่จะมาอัดรายการสดนะครับ
Wow.
รายการคุยแซบโชว์นะครับ ในช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะครับน่าจะบ่ายโมง 45มั้งครับ ถ้าผมจำเวลาบ่ผิดนะครับ นะเป็นรายการสดนะครับไม่ได้อัดไม่ได้บันทึกเทปแล้วรอปล่อยนะครับ เป็นสดๆเลยเป็นการไลฟ์สดเลยครับ อาจจะเป็นไลฟ์เป็นในทาง YouTube เองนะครับ เพราะว่ารายการนี้เขาปล่อยทาง YouTube นะปีที่แล้วก็ได้ดูทั้ง YouTube ทั้งแอปฟ้านะครับนะทั้งสองทางนะครับไผ ผมคิดว่าน่าจะทั้งสองทางครับไผสะดวกทางใดก็ต้องรอติดตามนะครับ เดี๋ยวบอสโจเพิ่งจะแชร์ออกมาเองครับ นะเดี๋ยวบอสโจหรือพี่หมอนอิงนะครับหรือคนที่เป็นทีมงานเดี๋ยวเพิ่งจะแชร์ไล่เนี่ยออกมาให้เขาได้รับชมเองครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ รอติดตามทั้งหน้าเพจหรือหน้าเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเดี๋ยวคิดว่าพ่อเอกเพิ่นก็ต้องแชร์ครับ เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมไผติดตามผมมีใน Facebook อยู่แล้วกันถ้าเกิดผมเห็นผมก็จะแชร์ขึ้นคือกันครับนะก็ต้องรอติดตามเบิ่งเนาะนะครับไปให้กำลังใจลูกสาวกันหลายๆครับพี่น้อง นะเพราะว่าปีที่แล้วปังแฮงครับคลิปปังนะครับมันก็บ่แปลกที่เขาจะมารับเชิญลูกสาวไปอีกรอบนึงคราวนี้เป็นสดๆกันเลยทีเดียว นะครับเข้าไปแบบให้หมื่นแตก 20,000แตกให้เขาตกใจไปเลยว่าเฮ้ย
Wow.
นี่พลัง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนี่มันขนาดนี้เลยหรือนะครับนะ ให้เขาหูเลยว่าระบบอุ๋งอิ๋งเป็นแบบไหนนะครับนะให้ทางรายการทีวีต่างๆเขารู้กันเลยว่า ระบบอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันปังมันแรงขนาดไหนนะครับแรงที่นี่ประมาณคำดาได้พี่น้องนะครับ เป็นการ support ความรักที่แรงนะครับ ไปลูกสาวไปไส พ่อแม่ FC แห่ไปนำ นะครับแห่ไปนำ
Wow.
ลูกสาวไปไหนเราไปด้วยนะครับแต่ว่าไม่ขี่รถตามดากตามก้นนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ขออภัยนะครับนะ บ่เพาะบ่นะครับ <laughs> นะครับบ่ได้ขี่รถไปตามเพื่อนเนาะเขาตามทางโซเชียลนะครับลูกสาวไปไสเฮาก็แค่ตามไปกดไลค์ตามไปกดแชร์ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจลูกสาวทุกช่องทางที่ลูกสาวไปออกนะครับ บ่ว่าสิเป็นรายการสดบ่สดอัดไว้แล้วเป็นเดือนก็ตามไปคือเก่านะครับยังล่าสุดเป็นรายการซุปเปอร์เทนก็ตามไป support ลูกสาวแบบวิวปังมากตอนนี้ประมาณ500,000แล้วบ่พี่น้องเพิ่งปล่อยไปแค่2วันนะครับยอดวิวน่าจะ500,000ครึ่งล้านไปแล้วครับ นะเมื่อคืนนี้ผมเช็คมันอยู่ที่
Wow.
480,000 นะครับ อยู่ที่ 480,000 โอเคครับสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ไปติดตามคลิปนี้รับชมคลิปนี้ของพ่อเอกนะครับผมให้เป็นคลิปยอดเยี่ยมเลยครับนะเป็นคลิปที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนนะครับสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนนะครับ ดูแล้วน่ารักครอบครัวอบอุ่นครับ นะแม่หน่อยจะถือสากกระเบือใส่พ่อเอกพร้อมนี่พี่น้องในคลิปไปฟังเบิ่งเด้อไปฟังเลยครับไปเบิ่งครับนี่ เห็นว่าเนี่ยเพิ่นรูปแล้วรูปอีกพี่น้องทะเบียนรถ <laughs> ลูกสาวถึกใจหลายนะครับเข้าไปติดตามกันได้ครับไปเบิ่งกันได้ครับ เราไม่มีมาลัยไม่มีเงิน ที่จะไป support ลูกสาวแบบคล้องคอแบบพวงใหญ่ๆเฮากับไปกดไลค์กดแชร์ แทนมาลัยได้ครับพี่น้องครับการกดไลค์การรับชมคลิปนะครับเป็นรายได้ของทาง พ่อเอกทางลูกสาวแม่หน่อยอีกช่องทางหนึ่งนะครับนี่เป็นการ support ที่เราสามารถทำได้ในกรณีที่เราไม่ได้มีมาลัยเป็นเงินสดเป็นอะไรเข้าไปให้กับลูกสาวนะครับ เนาะ ซอยไล่ซอยแซ่ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเรื่องเล่าดีๆน่ารักน่ารักมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาว FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนมารับ ชมรับฟังกันนะครับเพื่อที่จะได้เข้าไป รู้ช่องทางที่จะเข้าไปติดตามเข้าไปเบิ่งคลิปหลายๆคนนะครับติดตามลูกสาวมานานแต่บางคนก็ยังบ่ฮู้ว่า เพจนี้คือเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งพ่อแม่อุ๋งอิ๋งมีเฟซนี่พร้อมบ่มีอันนี้พร้อมบ่นะครับก็ต้องไป นี่แหละครับไปกดติดตามครับไปค้นหาเบิ่งเลยครับนี่ ของจริงของแท้แน่นอนครับ 180,000 คน นะครับผู้ติดตามนะครับถ้าต่ำกว่านี้ไม่ใช่ครับบ่ต้องไปสนับสนุนครับนั่นคือของปลอมครับถ้าไปเห็นคลิปนี้ที่ช่องอื่นๆนะครับที่บ่แม่นการแชร์นะครับที่ไม่ใช่คลิปที่เกิดจากการแชร์บ่ต้องไปสนับสนุนครับถ้าเกิดเป็นคลิปที่เกิดจากการแชร์ไปอ่ะไปกดไลค์ให้เพิ่นได้เลยครับพี่น้อง นะ คนที่ได้รายได้ก็ยังคงเป็นพ่อเอกเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นคลิปที่มาจากการแชร์นะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้เนาะก็รอติดตามเบิ่งลูกสาวจะเคลื่อนไหวแบบใดมื้อนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ